โอ้ สวย โอ้เชิญลูกนี้ โอ้โห สุดจัด โอ้ แล้ว ฟาดลูกนี้ เฮ้ยมีผู้หญิงด้วยเหรอ เฮ้ยน่ารักอีก อุ้ย นี่เกมบอลใช่ไหมเนี่ย ว้าว ว้า ว้าน่าจัดน่าจัดน่าลอง โอ้โอ้มี partner หลายสโมสรสุดจัด
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารีวิวเกมฟุตบอลมือถือนะฮะเกมใหม่นะครับผมชื่อว่า Future Football Manager นะครับผมเป็นเกมฟุตบอลแนวใหม่นะเล่นง่ายเข้าใจง่ายนะครับมีภาษาไทยทั้งตัวหนังสือแล้วก็เสียงบรรยายเสียงพากย์ภาษาไทยด้วยนะครับผมภาพสวยนะครับนักเตะหน้าเหมือนชื่อจริงมีลิขสิทธิ์นะครับผมและที่ส่วนตัวผมชอบมากๆเลยนะ
ยินดีด้วยนะคะโค้ช
เราสามารถจีบสาวในเกมได้ด้วยนะครับ
รับตำแหน่งครั้งแรกก็พาทีมเหนือโซนตกชั้นได้แล้วฤดูกาลนี้ดูมีความหวังมากเลย
เดี๋ยวไปดูกันนะครับรายละเอียดน่าสนใจแค่ไหนนะครับไปอ๋ออันนี้เป็นเกมใหม่นะถ้าเกิดใครสนใจอยากจะเข้าไปร่วมทดสอบในช่วง
เราเป็นงานแถลง
closed beta นะครับผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับไปลงทะเบียนได้เลยครับ
สวัสดีครับ นี่คือแมตช์การแข่งขันที่ทุกคนต่างรอคอย ทั้งสองทีมลงสนามแล้ว ตอนนี้แฟนบอลกำลังโห่ร้องให้พวกเขา
ภาคภาษาไทยด้วย
วันนี้อากาศดี เหมาะกับการแข่งขันวันนี้มากๆ
จัดมา ก่อนอื่นผมจะให้ดู gameplay ก่อนนะครับทุกคน
กรรมการเป่านกหวีดเกมเริ่มขึ้นแล้ว
ภาพสวยไหมมีฝนตกด้วยเป็นไง
มงทำประตูไม่แล้ว
เชซุส ดูเชซุสครับโอ้โหแล้วท่าดีใจเอลมาทาดอร์
เป็นลูกยิงที่ยอดเยี่ยม
เดี๋ยวผมจะให้ดู gameplay เบื้องต้นก่อนนะครับเกมนี้เนี่ยเขาจะใช้ระบบ Gesture Control นะครับเป็นการบังคับนักเตะบังคับตัวละครด้วยการสัมผัสเพียงปลายนิ้วนะครับมันจะมีฉากให้เราเลือกตัดสินใจแบบนี้นะครับผมจะวนตรงนี้แล้วกัน
เยี่ยมการเล่นลูกหลบนี้ไม่ธรรมดา
เนี่ยฮะค่อยๆแตะแล้วโยกโอ้โหแตะข้ามมาสวยสั้นๆครับโอเคยิงเลยครับ จัดไหมลูกนี้
วันนี้ผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมจริงๆเฮอร์โมโซ
ติดเซฟ มีเสียงพากย์ภาษาไทยนักเตะหลายคนเลยนะครับ จังหวะนี้เอายังไงดีฮะ เลือกเป้าหมายส่งไปด้านในครับ ตรงนี้เลยแม่นโอ้โหขึ้น
ส่งเข้าหน้าประตู
สวยมากโขกลูกแล้วโอ้ติดเซฟอีกซ้ำอีกทีหนึ่ง
ตามนิ้วศักดิ์สิทธิ์ของผู้รักษาประตูไปไม่ได้
จังหวะลูกยิงครับ เรียบร้อย ชื่อทีมผมคือซาไกยูไนเต็ดนะครับนี่
เป็นลูกยิงที่ยอดเยี่ยม
เอาละครับผมจะแตะอ้อมป้าบป้าบ ฮึบนี่หมุน turn สวยมากเลย
หลบหลีกจากการป้องกันอย่างสง่างาม
ส่งตัวสั้นๆครับ โคมันลูกนี้โยก
ส่งสวย
ตัดด้านในดีกว่า
โกมอมว้าวช่างเป็นการหลอกที่น่าทึ่ง
ฮึบ โยกอีกทีหนึ่ง โยกอีกทีหนึ่งโอ้โหเลี้ยงบอลเข้าประตูเลยไหมต้องยิงแล้วโอ้
ยิง
การเล่นในสนามนะฮะการบังคับตัวละครการบังคับนักเตะในสนามก็เรื่องหนึ่งนะครับแต่หัวใจของเกมนี้นะฮะคือเราเนี่ยจะสวมบทบาทเป็นผู้จัดการทีมนะครับผมตอนเริ่มเกมเนี่ยเราสามารถที่จะ ออกแบบทรงผมรูปร่างหน้าตาเสื้อผ้าที่ใส่นะครับแล้วก็ตั้งชื่อได้นะครับผมเราจะสวมบทบาทเป็นผู้จัดการทีมใช่ไหมดังนั้นนะครับหัวใจหลักของเกมนี้นะฮะคือเราจะต้องบริหารจัดการทีมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเลือกหานักเตะนะครับที่มีค่าพลังสูงๆนะครับมาใส่ไว้ในทีมนะครับแล้วก็เลือกแผนการเล่นที่เหมาะนะฮะ อัปเกรดนักเตะไปในแนวไหนนะครับผมแล้วก็จะมี buff มัสคอตคู่หูนะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับก่อนอื่นนะผมจะต้องหานักเตะเพิ่มก่อนนะขอหานักเตะเพิ่มก่อนนะครับผมตอนเนี้ยกองหน้าผมอ่ะใช้เป็นคาวานี่นะซึ่งมีระดับเป็นระดับ A นะครับผมว่าผมจะต้องหาใหม่นะฮะผมจะต้องหานักเตะให้ได้ระดับ SS ระดับ SS เป็นระดับสูงสุดของเกมนี้นะครับเราสามารถตรวจดูตรงนี้ได้นะครับนี่นะฮะ SS นะครับผมมีอิมโมบิเล่นะครับผมวลาโฮวิสลูกากูเบนเยดแดนะครับผมโรนัลโดนะฮะเคนนะครับเอ็มบัปเป้เลวานดอฟสกี้นะครับผมลากาเซตชื่อนักเตะก็เป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับนี่ผมต้องการกองหน้าระดับ SS นะครับดูซิว่าผมจะสุ่มได้หรือเปล่านะผมจะอัญเชิญแบบสุ่มทีละ10 ครั้งเลยนะครับกด10 ครั้งไปเลยไปดูฉากการเปิดนักเตะนะครับดู modern มากนะครับภาพดูคมชัด modern มาก ผมต้องการกองหน้าระดับ SS นะครับ มาให้หน่อยจ้ะ มาให้หน่อยสักตัวหนึ่ง SS เบอร์ 23 ใครเอ่ยโอ้คิวแมนระดับ S กดดูข้อมูลสถิติตรงนี้นะครับระดับ SS เนี่ยโอกาสออกนะครับ rate อยู่ที่ 2% นะฮะโคตรยากเลยขอ SS หน่อยเอ้ยเนี่ยสีทองแบบนี้ ต้องเป็นสีทองแบบนี้ครับจะเป็นระดับ SS นะครับนี่สังเกตได้เลยนะ มา SS 1 ตัวแน่นอนครับนี่ฉากจะเป็นแบบมีโทนสีทองสีเหลืองออกมานะครับนี่ SS แน่นอนนะครับแต่ว่าเป็นใครเอ่ยเป็นตำแหน่งไหนเบอร์ 7โรนัลโดเปล่า โดยหน่อยจ้ะ โอ้โหไม่ใช่โดว่ะ <laughs> เปโดเบโต SS นะครับ ยังไม่ใช่ตัวที่ใช่อ่ะตัวที่ชอบอ่ะขออีกครั้งหนึ่งมาแล้วสีทองมาแล้วโอเค กองหน้าให้หน่อยกองหน้าให้หน่อยตัวจัดจัดตัวตั้นจ้านหน่อยครับสีทองนี้ SS แน่นอนนะครับมาเลยกองหน้ากองหน้าเบอร์อะไรฮึบเบอร์6โอ้ยกองกลางวะเนี่ยกองกลางก็กองหลังโอ้ยคิมมิกครับได้คิมมิกอันนี้เป็นสีม่วงนะระดับ S นะครับเตียโก้คันทาร่าครับโอ้แรดฟอร์ด <laughs> มาแล้วสีทองอีกรอบหนึ่งเอ้ยกองหน้าเก่งๆหน่อยเว้ยโรนลโดหน่อย <laughs> เอ็มบัปเป้เลวาฮันตัวดังๆอ่ะขอตัวดังๆหน่อยได้ปะกองหน้านะจ๊ะกองหน้านะจ๊ะเบอร์8เบอร์8เบอร์8ไม่ใช่กองหน้าปะเนี่ยโอ้ยโทนี่โครสครับโอ้ย17ใครเอ่ยอู้
Okay.
เลเอาครับเลเอากองหน้านี่เมื่อเราได้นักเตะมาใหม่นะครับเราก็เอาลงทีมเลยครับเข้าไปที่จัดการแผนการเล่นนะครับแล้วก็กดลงสนามทั้งหมดตรงนี้นะครับผมระบบเนี่ยจะเลือกนักเตะที่มีค่าพลังสูงให้เรานะครับผมอัตโนมัติเลยนะระดับ SS ผมมี 1 2 3 4 6 7 คนแล้วนะครับผมกองหน้าเนี่ยที่เปิดได้ใหม่เมื่อกี้เนี่ยจะเป็นราฟาเอลเลอานะครับผมนี่กองหน้าจาก AC มิลานนะครับแหมไม่ได้โรนัลโดไม่ได้เอ็มบัปเป้นะไม่เป็นไรครับใช้ตัวนี้ไปก่อนแล้วกดบันทึกเลยนะครับเราสามารถเปลี่ยนแผนการเล่นได้นะครับเนี่ยครับมันมีหลายแผนให้เลือกเลยนะครับแต่ตอนนี้ผมจะใช้ 4 2 1 3 นะครับผมต่อไปจะไปดูวิธีการเพิ่มพลังการอัปเกรดนักเตะนะครับผมเข้าไปที่จัดการนักเตะตรงนี้นะฮะผมจะ ลองอัปเกรดโทนี่โคสแล้วกันนะครับระดับ SS นะครับกดที่โทนี่โคสนะครับแล้วคลิกที่รายละเอียดนะครับผมมันก็จะมีการเพิ่มพลังได้หลายรูปแบบนะครับผมอันแรกเลยพื้นฐานเลยนะอัปเกรดนักเตะนะครับผมอัพเวลนั่นเองนะฮะกดอัพเวลไปเลยนะครับปาบเข้าไปปาบเข้าไปอัพให้ตันเลยสิทุกครั้งที่เราอัพเวลนะครับค่าพลังนักเตะเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมแล้วค่าพลังทีมโดยรวมก็จะเพิ่มขึ้นนะครับค่าพลังทีมเนี่ยสำคัญนะสำหรับเกมนี้นะฮะพออัพมาถึงระดับ1แล้วนะครับผมก็จะสามารถเลื่อนขั้นได้นะครับมีไอเทมครบก็กดเลื่อนขั้นเข้าไปนะครับผมนี่เลเวล skill ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับอุปกรณ์นักเตะตรงนี้ก็จะเป็นการใส่ไอเทมให้กับนักเตะนะครับโอเคใส่ให้หมดครับไอเทมพวกนี้เราก็ได้มาจากพวกภารกิจจากการผ่านด่านอะไรต่างๆนะครับผมหรือกดสวมทั้งหมดก็ได้นะกดสวมทั้งหมดไปเลยปุ๊บมันจะเลือกอันที่ดีที่สุดมาให้เลยนะครับผมส่วนการอัพดาวนักเตะเนี่ยเราจะต้องใช้นักเตะตัวเดียวกันนะครับผมมาอัพนะฮะเผอิญว่าโทนี่โคสเนี่ยผมมีตัวเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูว่ามีนักเตะตัวไหนที่ซ้ำหรือเปล่าผมจะทำให้ดูนะผมมีอุปาเมกาโน่ซ้ำนะครับผมจะลองกดอัพดาวนะครับนี่อัพดาวนะฮะอุปาเมกาโน่นะครับการอัพดาวคือเราต้องไปเปิดหานักเตะที่เป็นนักเตะตัวเดียวกันนะครับมาอัพเกรดอัพดาวนั่นเองนะครับนี่ เรียบร้อยนะครับอัพดาวเรียบร้อยนะครับนี่ฮะมันก็จะเป็น2ดาวแล้วนะครับค่าพลังมันก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับทุกคนดูคิมมิกดิเล่นได้ทุกตำแหน่งยกเว้นประตูอ่ะสุดจัด สารพัดประโยชน์ครับเลื่อนขั้นให้เลยถ้าอย่างนี้โอเคตรงนี้จะเป็นโหมดเนื้อเรื่องนะครับผมคือเหมือนเป็นการเล่นแบบผ่านด่านไปเรื่อยๆแล้วก็จะได้รางวัลเป็นไอเทมต่างๆเพื่อมาอัปเกรดนักเตะเพื่อเอามาปลดล็อกต่างๆนะครับผมอันนี้สำคัญเลยนะถ้าเกิดเรามั่นใจว่าทีมของเราเนี่ยมีค่าพลังทีมมากกว่าด่านนี้นะครับเราสามารถกดข้ามได้เลยครับนี่ชนะครับแสดงว่าผ่านด่านเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเราก็จะได้ไอเทมต่างๆนะครับเงื่อนไขของภารกิจด่านนี้นะครับเราจะต้องทำได้1ประตูก่อนจบเกมนะครับ
ส่งบอลต่อเนื่อง
เรียบร้อยไหม
ยิง
จัดสิ
ผู้ลุกขึ้นไปแล้ว
ราฟาเอลเลอาครับเราไม่จำเป็นต้องชนะทุกตาก็ได้นะครับมันขึ้นอยู่กับว่าด่านนั้นเนี่ยมันให้เราทำอะไรนะครับผมเล่นเกมนี้ไม่ต้องกลัวเหงานะครับเพราะว่ามีระบบเพื่อนด้วยนะครับเราสามารถค้นหาแล้วก็เพิ่มเพื่อนในเกมได้นะครับส่งของขวัญให้กันได้ด้วยนะครับผมแล้วก็นี่ฮะระบบสโมสรนะครับหรือว่าระบบกิลด์ระบบ clan นั่นแหละครับผมเราสามารถเป็นหัวกิลด์หัว clan นะครับสร้างสโมสรสร้างพันธมิตรนะครับผมได้หรือว่าจะไปเข้าพันธมิตรคนอื่นที่คนอื่นสร้างไว้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าดูกดเข้าไปเลยตอนนี้ผมเข้าแล้วนะครับผมเข้ามาแล้วนะฮะในนี้ก็จะมีระบบลงชื่อนะระบบแบบเช็คอินระบบทำ quest นะครับแล้วก็เราสามารถที่จะยกพวกไปตีกับกิลด์อื่นได้ไปตีกับพันธมิตรอื่นได้ด้วยนะครับ You never walk alone <laughs> กดเข้าไปเราสามารถส่งนักเตะไปสำรวจได้นะครับผมจะลองสำรวจที่สเปนนะฮะส่งไป3คนไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะได้เหรียญพันธมิตรนะครับผมเลือกอันนี้ดีกว่าเรียบร้อยนะครับร้านค้าพันธมิตรถ้าเกิดว่าเรามีเหรียญพันธมิตรเยอะๆนะครับเรามาซื้อนักเตะในนี้ได้ด้วยนะครับนี่มีเลวานด้วยนะฮะนี่อันนี้เป็นแค่สัญญานะครับเราต้องเก็บให้ครบนะคือเหมือนชิ้นส่วนนะเราต้องเก็บให้ครบนะครับสะสมให้ครบตามจำนวนอันนี้ต้อง160นะครับถึงจะเปิดเลวานได้นะครับส่วนประเภทการแข่งขันนะครับกดเข้าไปในนี้ก็จะมีวิธีการเล่นการแข่งขันให้เราเลือกเล่นเนี่ยหลักๆอยู่4อันนะครับผมค่ายฝึกยอดฝีมือนะรางวัลเนี่ยก็จะเป็นเพชรนะครับผมเอาเพชรเอาไปเปิดนักเตะได้นะครับเนี่ยผมจะลองอันนี้นะ
หลบหลีกอย่างมั่นใจ
เปิดเข้าไป
ส่งบอลเข้าหน้าประตู โรนัลโด
โรนัลโดครับ
ครับลุกขึ้นมาแล้ว
โรนัลโด โรนัลโด
ส่งบอลเข้าหน้าประตู
มงสิครับ
เข้าไปแล้ว
เรียบร้อย พอเราเข้าไปเคลียร์นะครับผมเราก็จะได้รางวัลนะฮะนี่ครับกดรับให้หมดเลยส่วนระบบ Master League นะครับผมของรางวัลหลักก็จะเป็นเพชรกับไอเทมของ Master League นะครับผมเหรียญบันไดนะก็เหมือนเป็นการไต่ขั้นไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ตอนนี้ผมไต่มาเยอะแล้วเหมือนกันนะแต่ว่ามันจะมีจำกัดนะครับผมวันหนึ่งเนี่ยจะกดโจมตีคนอื่นได้แค่5ครั้งนะครับอันนี้ผมตีไปหมดแล้วนะอันต่อมาจะเป็นรับรางวัลเดินทางรอบโลกนะครับของรางวัลหลักก็จะมีทองนะครับผมแล้วก็ไอเทมที่เอาไปใช้เกี่ยวกับระบบมัสคอตด้วยนะครับขอสู้กับมัสคอตข้างในนะครับ
โรส
<laughs> เอ้ยระบบมัสคอตไปสู้กับมัสคอตนี่สู้กับหมีแพนด้า
ต่อบอลไปพุมา กระดกบอลข้าม
<laughs> มีกิมมิคฮาๆให้เล่นด้วยครับทุกคนถ้าเรามั่นใจว่าค่าพลังเราเหนือกว่านะครับเรากดข้ามไปเลยนี่ชนะครับ 4-3 เรียบร้อยนะครับผมโอเคได้ตัวมัสคอตมานะครับไอเทมที่เราสามารถที่จะไปใช้กับระบบมัสคอตเพิ่มพลังทีมให้ได้อีกนะครับระบบนี้คล้ายๆกับเราเดินทางไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเดินทางไปได้ไกลนะด่านที่เราผ่านเนี่ยไกลนะครับผมของรางวัลยิ่งเราอยู่นานนะเราก็จะได้มากขึ้นนั่นเองนะครับส่วนอันสุดท้ายนะครับผมการแข่งขันจัดอันดับนะฮะหรือว่า ranking นั่นเองนะครับผมตอนนี้ยังไม่เปิดนะอันนี้ก็มีระบบ rank ด้วยนะครับเมื่อสักครู่เราไปเดินทางรอบโลกมานะครับผมแล้วเราก็ได้ไอเทมมัสคอตมานะครับนี่เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่เราสามารถเพิ่มพลังให้กับทีมของเราได้ด้วยนะครับผมกดเข้ามานะกดที่นัดหมายนะครับนี่แพนด้าที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับนัดหมายแพนด้าตัวนี้แล้วกันโอเคอันนี้เป็นกองกลางนะครับอ่ะอัพเลเวลหน่อยเลเวล4เลเวล5ครับโอเคอัพให้ตันไปก่อนพอเรามอบหมายมัสคอตให้ในแต่ละตำแหน่งนะก็จะมีกองหน้ากองกลางกองหลังผู้รักษาประตูนะครับผมมันก็จะเพิ่มคุณสมบัตินะครับเพิ่มพลังให้กับนักเตะในแต่ละตำแหน่งนั่นเองนะครับอันนี้เป็นกองกลางนะที่ผมเพิ่มไปเมื่อกี้นะครับส่วนตรงเทคนิคตรงนี้นะถ้าเกิดว่าเราอัพการวิจัยนะครับมันก็จะเพิ่ม skill ต่างๆให้กับนักเตะนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นเลี้ยงบอลคุณสมบัติบวก15อะไรประมาณนี้นะแต่ไอเทมตอนนี้ผมไม่พอนะ Future Football Manager นะครับคือเขายังได้รับลิขสิทธิ์แท้จาก
Okay.
FIFPro นะครับแล้วก็มี partner สโมสรยักษ์ใหญ่ของยุโรปเพียบเลยนะฮะนี่ลิเวอร์พูลแมนซิตี้แมนยูอาร์เซนอลเชลซีเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาแอตเลติโกมาดริดยูเวนตุสอินเตอร์มิลานโอ้เอซีมิลานบาเยิร์นมิวนิกครับผมนี่คือ partner ของเกมนี้นะครับผมแน่นอนครับชื่อนักเตะเอยนะครับหน้านักเตะหลายคนนะครับผมเหมือนนะครับผมแล้วก็ ชุดแข่งนะโลโก้ต่างๆนะฮะสวยสมจริงนะครับผมเพราะฉะนั้นได้ feeling ได้อรรถรสแน่นอนครับและที่ผมชอบสุดๆสำหรับ Future Football Manager นะครับคือระบบคู่หูหรือว่าเราจะเรียกว่าระบบจีบสาวก็ได้นะครับนี่เป็นคู่หูของเรานะครับหรือว่าสาวๆผู้ช่วยของเรานะครับก็มี4คนนะที่ผมปลดล็อกแล้วนะครับก็จะมี3คนนะครับคนนี้ชื่อน้องกิฟต์น้องกิฟต์เป็นไงล่ะ <laughs> อย่างน่ารักเลยคนนี้ชื่อน้องแจนนี่ คนนี้ชื่อแอนนานิวแมนนะครับคนนี้ผมยังไม่ปลดนะคริสเตียนานะคริสเตียนานะคนนี้ผมยังไม่ปลดนะนี่ตัวสุดท้ายเลยดูน้องกิฟต์ก่อนครับนี่เราสามารถที่จะเพิ่มคุณสมบัติความรู้สึกดีนี่เหมือนค่าความชอบแล้วกันนะครับผม
Okay.
นี่ เล่นเกมฟุตบอลแล้วได้อารมณ์ feeling เนี่ยคือมันเหมือนประมาณว่าเราได้ feeling นอกสนามบอลได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมลองให้ของขวัญน้องกิฟต์หน่อยน้องกิฟต์ชอบเบียร์ซากุระใช่ไหมเอาไปเลยชอบไหมให้หน่อยปั๊บเข้าไป นี่หัวใจก็เพิ่มขึ้นนะครับ เนี่ยคู่หูเหล่านี้สาวๆเหล่านี้นะครับไม่ใช่แค่แบบ ความสวยงามอย่างเดียวนะคือแบบเขาเพิ่มพลังทีมให้ด้วยนะเห็นไหมโบนัสคุณสมบัตินะครับนี่ตัดสินบวก23จ่ายบอลรบกวนแย่งบอลอะไรประมาณนี้นะฮะก็เพิ่มพลังหรือว่าคุณสมบัติต่างๆให้กับทีมให้กับนักเตะเราด้วยนั่นเองนะครับพอเราเล่นโหมด เนื้อเรื่องนะครับผมโหมดผ่านด่านไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวนะครับผมตัดมาตัดฉากมาให้เราแบบไปพูดคุยไปอะไรกับสาวๆเหล่านี้ได้นะครับ นี่นะ
นักข่าวที่จะมาสัมภาษณ์จะมาตอนไหนเหรอ
อันนี้คือตัวผมนะที่ผมสร้างเอาไว้
น่าจะอีกสักพัก งั้นเราสั่งอาหารกันก่อนไหมคะ
พากย์ไทยด้วย น้องกิฟเป็นไงล่ะ ใครชอบคนไหนก็จีบคนนั้นนะแต่จริงๆจีบได้หมดนะ
อืมอาหารของคาเฟ่นี้ก็ดูน่ากินเหมือนกันนะ
นี่หนังเกาหลีเลย
เพราะวันนี้คนที่จะมาเป็นคอกาแฟค่ะ ก็เลยเลือกร้านนี้
ผมไม่ค่อยรู้เรื่องกาแฟ รู้จักแต่ fish and chips เพราะฉะนั้นให้คุณกิฟต์สั่งดีกว่า
นี่เราให้คุณกิฟสั่ง
โค้ชชอบกินกาแฟรสประมาณไหนคะ
น้องกิฟถามเราว่าเราชอบกาแฟรสไหน แล้วเราก็เลือกคำตอบนะครับผมว่าถ้าเลือกข้อ3เนี่ยเป็นการแบบจงใจแบบป้อล้อเกินไป <laughs> ชอบแบบไม่ เพียวๆขมๆหน่อยโอเค
ผมชอบกาแฟแบบเพียวๆครับ
นี่เอ้ย
ขอแบบขมๆหน่อย
ค่าความรู้สึกดีเพิ่มขึ้นนะ
แต่พอสองรสนี้รวมกัน กลายเป็นรสชาติหวานละมุน
น้องกิฟนี่รู้เยอะเหลือเกินดูน้องแจนบ้างครับน้องแจนณสวนสาธารณะแห่งหนึ่งน้องแจ
ลองสั่งมาได้นะคะ
ตัวฟุตบอลหญิง
น sport girl
นี่คุณพี่สุดหล่อสนใจฟุตบอลหญิงไหม
เอ๊ะเรียกผมเหรอ
เรียกเราสุดหล่อ
ใช่แล้ว ฉันกำลังเรียกคุณนั่นแหละ มาดูการแข่งขันฟุตบอลหญิงสิ
ฟุตบอลหญิง
ฟุตบอลหญิง
มาลองดูว่าฟุตบอลหญิงจะเป็นไง
เออ
เหล่าหญิงสาวผู้กล้าหาญเกมการแข่งขันก็น่าตื่นเต้น คุณไม่ควรพลาดนะ
ไม่ดีกว่า
อย่าเล่นตัวอย่าเล่นตัว
เอ๊ะ เหมือนเราเคยเจอกันที่ไหนหรือเปล่า
เขาถามว่าแนวหน้าคุ้นๆเราเคยเจอกันหรือเปล่า ผมว่าน่าจะเลือกข้อ1 นี่เพิ่ม30
เออ บางทีหน้าตาของผมก็อาจจะทั่วๆไปอะ
ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลย ฉันเคยเห็นคุณในข่าว คุณคือ
เราเป็นนักฟุตบอลเก่ามาก่อนนะครับและเราก็ผันตัวมาเป็นผู้จัดการทีมในเกมนี้นะ
เฮดโค้ชคนนั้นนี่ ฉันชื่อแจนนะ ฉันเป็นกองหน้าของทีมฟุตบอลหญิงท้องถิ่น
ระบบนี้ดีมากครับทุกคนสาวๆเหล่านี้เขาก็จะให้แบบบัฟให้เราด้วยนะครับแต่งตัวให้สาวๆได้ด้วยนะครับอ๋อ นี่ดีกว่า สีผม อ๋อ แต่งตัวได้ด้วยครับ โอ้โห เจ๋งจัดเลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Future Football Manager นะ โดยส่วนตัวผมอ่ะ ผมชอบที่มีความหลากหลายนะครับในการเล่นนะ คืออย่าลืมว่าเรารับบทบาทเป็นผู้จัดการทีมหลังจากที่แขวนสตั๊ดมานะครับผม แล้วก็ได้สัมผัสทั้งชีวิตในสนามนะครับ แล้วก็นอกสนามนะ โดยเฉพาะระบบคู่หูระบบสาวๆเนี่ยคือเป็นอะไรที่แบบว้าวนะ เป็นความแปลกใหม่นะครับ มันทำให้เหมือนเราได้สัมผัสถึงความรู้สึกการจำลองชีวิตของนักเตะนะฮะ อย่างแท้จริงเลยตั้งแต่เล่นในสนามแล้วก็มานอกสนามด้วยนั่นเองนะครับ ตอนนี้เกมเปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วก็ที่คอมเมนต์แรกนะครับผมไปลงทะเบียนได้เลยนะฮะ จะได้รับสิทธิ์เข้าไปทดสอบนะครับในช่วง closed beta นะครับ แล้วก็มีของรางวัลพิเศษในเกมให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีแจก item code นะครับ มี gift code ด้วยนะ ผมจะแปะไว้ใต้คลิปนะครับผมสามารถใช้ gift code หรือ item code ตรงนี้ไปกดรับของขวัญในช่วง closed beta ได้ด้วยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
โค้ชยินดีจะสนับสนุนฉันไหม
ยินดีสนับสนุนไหม สามารถออกใบเสร็จได้ไหมอันที่3นี่ไม่น่าเลือกนะ
ขอบคุณนะ ยอดเยี่ยมไปเลย
And for the first time in a long time, I'm alright.